ประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการผู้ปกครองทุกท่านคุณโดยเฉพาะคุณแม่ทุกท่านนะคะวันนี้ เป็นบรรยากาศที่ดีมากนะคะไม่ร้อนถึงแม้ฝนจะตกทุกท่านก็กางร่มมานะคะ ก็เป็นนิมิตหมายอันดี วันนี้นะคะ ตัวดิฉันเองตัวผอ.เองก็เป็นคุณแม่เหมือนกันมีลูก2 คนนะคะก็ ลูกๆก็โตแล้วนะคะเขาก็ติดธุระไปเรียนบ้างทำงานบ้างนะคะ ก็ถือโอกาสวันนี้ ให้คุณแม่ทุกท่านนะคะเป็นตัวแทนคุณแม่ตัวแทนคุณแม่ของคณะครูพวกเราด้วยตัวแทนคุณแม่ของ บ้านเราตัวแทนคุณแม่ของนักเรียนเราทุกคนนะคะ ได้กรุณาให้พวกเราได้กราบไหว้นะคะซึ่งเป็นสิ่งอันดีงามที่พวกเราอยากพึงกระทำต่อคุณแม่ วันนี้เราแสดงออกไม่ใช่วันนี้เราแสดงออกวันเดียวนะคะเรารักคุณแม่ทุกๆวัน รักคุณแม่ยิ่งกว่าชีวิตของเรานะคะ วันนี้เป็นโอกาสดีแล้วก็เป็นนิมิตหมายอันดีเป็นวันที่มีมงคลยิ่งนะคะก็ขอกราบขอบพระคุณคุณแม่ทุกท่านนะคะที่เสียสละเวลามาให้ลูกๆของเราได้กราบได้เป็นตัวแทนของคุณแม่ในวันนี้นะคะก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
ครับท่านผู้ปกครองท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพนะครับคุณแม่ทุกท่านนะครับก็ถือว่ากิจกรรมวันแม่แห่งชาติของโรงเรียนบ้านหมากตูมดอนยานังประจำปีพุทธศักราช 2555 ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในพิธีการแล้วนะครับ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับท่านเดินทางกลับก็ขอให้กลับบ้านปลอดภัยนะครับอย่าลืมกางร่มนะครับฝนตกเดี๋ยวจะเปียกเอาครับกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านครับกราบขอบพระคุณครับ